Guten Morgen สวัสดียามเช้าค่ะคุณผู้ชม <laughs> ตื่นขึ้นมายามเช้าตกกระใจเมื่อคืนหิมะตกค่ะ แต่ว่าก็บ่หลายนะคะ ตอนสี่ห้าทุ่มก็คือแบบตกมานิดหน่อยแล้วก็หยุดนะคะ สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดียามเช้านะคะเบิ่ง
ไอ้ไอ้
คือโดดเด่นดีแท้ <laughs> โอเค วันนี้ตื่นมา อะไรคะ หิมะเต็มเลย เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูหิมะ ไปไหม
อือหือ
อือฮึตื่นเต้นไหมลูก หิมะตกแล้วดีใจเขาบอกว่าถ้าหิมะตกเนี่ยคือแบบว่าใกล้วันเกิดเพิ่นเพิ่นดีใจหลายค่ะพี่น้องเพิ่นตื่นเต้นเพิ่นว่าเพิ่นจะอายุหกขวบแล้วนะคะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เดี๋ยวมื้อนี้นะคะพาพี่น้องไปเบิ่งหิมะข้างนอกเมื่อวานนี่คือแบบก่อนเฮาสินอนเนาะคือหิมะตกลงมาน้อยๆแล้วก็มีฝนก็คือแทบจะบ่เห็นหิมะนะคะ
เกเอก็ไก่
เราอ่าประมาณสี่ห้าทุ่มนี่แหละยังยังบ่หนักนะคะแต่ว่าสงสัยเขา
เกเอก็ไก่นะไข่เดียวนะควายของเรา
ตกตอนใกล้จะสว่างนะคะ ตกตอนใกล้สิแจ้งนะคะพอเช้ามาก็เลยเต็มนั่นมาท่องกอไก่คุณผู้ชมดูก่อน
ควายเข้านา
เลย
I cannot anymore. I can only say six.
หืม อ้าวโอเค เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูหิมะข้างนอกค่ะ
Can
และเช้านี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ ผักของเรา หยา Morgen baby ป๊าป๊าตื่นขึ้นมาแต่เช้าฟ้าวไปเคลียร์ snow ออกจากแผงโซลาร์เซลล์นะคะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเฮาบ่ฟ้าวเคลียร์ออกอ่ะ เดี๋ยวถ้ามีแดดมีหยังมาเราหิมะเขาเกาะโตหนา เขาจะเป็นน้ำแข็ง เขาจะเคลียร์ออกยากนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าหิมะเขาตกใหม่ๆนะเขาจะนิ่ม นี่ นิ่มแบบนี้นะคะ เขาจะบ่เป็นปัญหาค่ะพี่น้อง แต่ว่าปล่อยไว้โดนๆคือเขาจะเกาะเป็นน้ำแข็ง เขาจะต้องแบบขูดนะคะ ขูดออกแล้วก็ต้องแบบว่า อ่าบ่ซั้นเขาก็ต้องใส่เกลือละลายนะคะ <laughs> อันนี้ห้อยป๊าป๊ามาเคลียร์ออกให้แล้วแต่เช้านะคะ พี่น้อง นี่เห็นบ่ป๊าป๊ามาเคลียร์ออกให้ อันนี้เป็นผักนะคะ ผักของเราพี่น้องนี่เบิ่งคะน้าใบหยิกของเฮานะคะ เป็นตากินแซ่บแท้พี่น้อง ก็จะแบบว่ากรอบๆนะคะ เบิ่งโอ้โห บรรยากาศก็คือแบบมื้อนี้น่าจะเหมาะนะคะ ถ้าเกิดว่าจะออกไปข้างนอก พาพี่น้องไปเลาะเบิ่งในป่าในเขานะคะ เพราะว่ามีแดด เวลามีแดดเนี่ย เวลาเขาถ่ายรูปออกมาเขาจะสวยค่ะ หิมะนะคะ อันนี้จะเป็น อ่าอหย่างล่ะ สะระแหน่นะคะสะระแหน่ นี่นะคะ อันนี้ผักสลัดของเรานะคะ และอันนี้ก็จะเป็น อ่า อ่าอหย่างอ่ะ อ่า ขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายของที่นี่นะคะนี่ เบิ่งลมแห้งคักมื้อเช้าแม่จ๋าเมื่อวานเออลมแห้งคักเมื่อวานแม่จ๋าคลุมผักไว้นะคะ ปลิวออกหมดเลย ผักแพรวนะคะ และอันนี้ก็ผักชีค่ะ อันนี้คือแม่จ๋าย้ายออกมาไว้ใต้ชายคานะคะ เพื่อว่าหิมะเขาก็จะบ่ได้ตกใส่นะคะ อันนี้ก็รอดไปค่ะ ผักซี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาเคลียร์ออกนะคะ ผักของเรานะคะ นี่ ประมาณนี้เลย แล้วก็หอมกระเทียม ต่างๆนู่นนี่นั่นบะเขืออีหยังอยู่ทางทุนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จ๋าจะพาเบิ่งนะคะ เอาบรรยากาศอู้แดดกำลังออกค่ะพี่น้อง ดีงาม เดี๋ยวไปรอเบิ่งข้างบ้านทางพุ่นค่ะ นี่เดี๋ยวแม่จ๋าต้องมาเคลียร์หิมะออกนะคะนี่ ก่อนที่เขาจะเกาะเนี่ย ตรงนี้เขาก็ต้องมาเคลียร์ออกนะคะ เบิ่งผักอันนี้ข้างเฮานะคะ สุดยอด นี่ ดอกไม้ของเราหายหมดแล้วค่ะพี่น้อง ข้างบ้าน ปลายเขา อุ้ย โซลาร์เซลล์ตรงนี้ อ๋อปะปาเคลียร์ออกแน่แล้วนะคะ แดดออกเขาเริ่มละลายแล้วนะคะ นี่ นู่นปลายเขา เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง ปลายเขานะคะ สวยงามค่ะ แดดออกแล้วนะคะ ประมาณนี้ พอละค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะ อ่า ไปซื้อของช้อปปิ้งแล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปหาเลาะนะคะซามีแดดค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้เขาบอกว่าหิมะจะตกลงมาอีกแล้วกับมื้ออื่นนะคะ ก็น่าจะเยอะอีกคือเก่านะคะหิมะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสายๆจะมาอัปเดตวิดีโอให้เบิ่งใหม่ แล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาเคลียร์หิมะออกจากผักนะคะ ก่อนที่เขาจะเกาะเป็นน้ำแข็งนะคะ เนี่ยแสดงว่าลมแฮงเอามาไว้ใต้ชายคาหิมะก็ยังปลิวลงมาค่ะพี่น้องปลิวมาใส่นะคะ ลมแฮงคักพามาเบิ่งหิมะค่ะพี่น้อง เบิ่งรถป้าป๋าเราจะต้องไปเคลียร์หิมะออกจากรถออกจากทางก่อนค่ะ จังจะไปข้างนอกได้ค่ะพี่น้อง โอ้โห เยอะมากเลย มุมข้างบ้านประมาณนี้ค่ะ ถังขยะ ต้องไปเคลียร์หิมะออกค่ะพี่น้อง เบิ่งรถป้าป๋า Morgen, Papa.
Morgen, Madikat.
What happened? What going on outside?
Viel Schnee heute.
ฮะ Oh my God. อเล็กน้องอเล็กตื่นเต้นมากเลยเมื่อเช้า ตื่นขึ้นมามาม่าบอกว่าหนูไปดูที่ริมหน้าต่างไปดู snow สิพนไปเบิ่งแล้วพนอู้ห้องโอ้บอกยางคัก snow หลายคัก ตื่นเต้น
อือ
อือหือทำอะไรเนี่ยทำอะไรให้คุณผู้ชมดูด้วย โอ้ยเล่นเกม
อือ
ไปไปกินอาหารเช้า
โอเค
แล้วเราจะไปช้อปปิ้งซื้อของกัน
ไอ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 
โอ้เดี๋ยวไปเก็บคะน้าใบหยิกมากินดีกว่า น่าจะกรอบอร่อยดี <laughs> โดนหิมะ
Schön gut.
หนูจะไป ไหนวันเนี้ ย
Du musst die anziehen. Du musst mir helfen, Schnee schöpfen.
ฮะ
Schnell.
Okay. Mama,
Hose.
helfen.
โนอยู่กับป๊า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 บอก
And you help it too.
โนป๊าม้าหนาวนะม้าไม่ไปหรอก
Okay, we need to go out.
ป๊าป๊าบอกว่าให้ไปแต่ง ตัวเดี๋ยวจะพาไป
Mama, come on. We need, we need to say something.
ป๊าป๊าบอกว่าต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าโน่นนี่นั่นก่อน ถ้าจะ ออกไปเขี่ยสโนรอ
Mama, you go up.
กินอาหารเช้าก่อน อาบน้ำแปรงฟันเสร็จแล้วค่อยแต่งตัวลงไปทีเดียวเลย แล้วก็จะได้ไปพาคุณผู้ชมไปดูหิมะด้วย แล้วก็อะไรนะ ไปซื้อของช้อปปิ้งด้วยวันนี้
Yeah.
แต่วันนี้ย่าไม่อยู่ ย่าไปงานศพญาติ ไปโบสถ์ไปสุสานนะคะ เป็นญาติห่างๆ เป็นญาติของทางยานะคะเฮาก็เลยบ่ได้ไปนะคะ โอเค วันนี้จะมีกิจกรรมอะไรให้ทำ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะไปตลาดนัดก็บ่ได้ไปดอกค่ะ ตลาดนัดคริสต์มาสมื้อนี้ เป็นวันเสาร์น่าจะของเยอะ แต่ว่าคนน่าจะเยอะนะคะ เป็นวันหยุดเนาะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสจะไปค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่แน่ใจเพราะว่าคนหลายเข้าก็บ่อยากไปค่ะ
Oi, oi.
อ้อยอ้อยแยมป๊าป๊าชอบแยมสับปะรดป๊าป๊าบอกอร่อยมาก เดี๋ยวคงต้องทำอีกเพราะว่าขนมที่แม่จ๋าเฮ็ดไว้มันนั่นหมดแล้วนะคะ ขนมสับปะรดไส้สับปะรดกวน อ้อยอ้อย นั่งเฝ้ากองคริสต์มาส ปฏิทินคริสต์มาสใกล้จะได้เปิดแล้วลูก ใกล้แล้วตื่นเต้นไหมมีแต่เลโก้ทั้งนั้นเลยข้างใน วันนี้เราจะซื้อสับปะรดมาทำสับปะรดกวนอีกไหมเอาไหม
Okay, okay.
เพราะว่ากินหมด แล้วอะ
I'm not say I okay.
ไม่ไม่ได้ใส่ไข่เขาบอกห้ามใส่ไข่ก็สับปะรดกวนเขาไม่ได้ใส่ไข่เลยลูกอือฮะ
Okay, I know.
โอเคปะไปละ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายวิทยาเจนเอาก็เอ้ยก็ไก่ให้คุณผู้ชมฟังก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย ขอบคุณนะ ก็ก็ไก่นกไข่ในในเล่านกขายของเรา
อือฮะอะไรต่อ
นกขายข้าวนา
เดี๋ยว
เขาไอ้ตัง
คนขึงขัง
ก่อนขึ้นของ
แอน
ไอ้ตังไม่กิน
คนละครังข้างฝา
คนข้างข้างฟ้าคนข้างข้างฟ้า
งองูใจกล้า
น้องใจกล้า
อะไรอีก
ไอ้ตังแด
อ้าว
ไอ้เยอะเยอะเยอะ
โอ้เยวเยวเยเบิงฟูกี้อยู่บนหัวหนูนี่
อืม
<laughs> เต็มเลย
ไอ้ตัวยา
อ่าฮะ ฟูกี้ชอบหัวหนู
Jetzt müssen wir noch Vogelhause machen, Alex.
ชอบผม หนูอ่ะ เอาอาหารไปให้นก
Weil Vogel findet nichts mehr zum Essen,
ด้วยอยู่บนต้นเชอร์รี่ตรงนู้นน่ะ
weil es alles ist.
ป๊าป๊าจะไปเอา อาหารไปให้นก อือฮึวางตรงนี้ก็ได้ปะอือฮึ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดธัญพืชนะคะ ถั่วต่างๆ เอาเอาเอา
Mm,
เอาไม่ได้ เราซื้อผิดประเภท
Straight, straight, straight.
ไม่ใช่ เขาก็ออกตรงนี้ว่ะป้านี่ไม่ใช่
Mm, Not working this one.
เราต้องซื้อแบบเป็นก้อน
Too small.
ลอง
Mm-hmm.
อือฮึเอาใหม่ ไปซื้อใหม่ ซื้ออาหารใหม่ ก็เดี๋ยวใส่ถ้วยวางไว้แถวนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็จะมากินเองอ่าฮะ เอาแขวนไว้ ซื้อผิด ลืมเบิง ซื้อแบบเป็นก้อนเอามาตั้งไว้ก็เดี๋ยวเขาจิกเองนะคะ แต่ว่าอันนี้คือแบบ <laughs> บ่ซั้นก็ไปหาซื้อแบบเม็ดใหญ่ๆกว่านี้นะคะ นี่ อันนี้คือเม็ดน้อยโพด เขาก็เลยรอด มีเม็ดอหย่างต่างๆนะคะ ธัญพืช อาหารนกนะคะ เอาไว้ตรงนี้แหละป้า เดี๋ยวฟูกี้มา หรือว่าวางตรงนี้ก็ได้นี่ หวานตรงนี้ก็ได้นี่ อือฮึเออ นี่แหละ เออ วางหวานๆไปนี่แหละ เดี๋ยวฟูกี้ก็มา